สวัสดีครับผมนายพัฒนรงค์ศรีวันนี้ผมจะมา ต่อวงจรการควบคุมมอเตอร์1เฟสกับทางหมุนนะครับโดยใช้ PLC ไอ้เช่นนี้กดยังอ่ะ เดี๋ยวยัง
อ๋อเป็นอายุ18ปีขึ้นไปเดี๋ยวคิงอู้คำหยาบอะ
ไม่สน เสียงมันเนาะ
ห้ากะหิวยังกันตินติน เดี๋ยวไปตัวห้ากะหิว
เขาอยากหิวไปด้วยกันต้องกลัว
วันเปิดเลยวัน ละไหม
เขาอยากหิวด้วยกัน อยากเขากูหิวเขา
เออ สามตัวนะบะ เว้นกับบะฮะปะยากับบะใบอัดวิดีโออันก็ไฮสโลฮะต้องมานั่งตัดคลิป ไว้บะ
แกล้งมันนะครับ
อันนี้งานที่สี่ที่ได้ แล้วงานที่สามเหรอ ได้ประมาณ แตก
ทำธุระ
จีน ตัดจีน
ไอเตอร์งั้นไม่ให้มันเนี่ยเลย
ไม่เขียนไม่
ผมว่าคอมมอน
ถ่ายกล้องมา ถ่ายมาด้วย
โอซี
ถ่าย
ถ่าย
ก็แบบ
พี่เขาปะ
นี่แหละ ขอห้าสองไม่ได้ที่ว่าไม่ใช่
นี่ผมการสุดเกิดดีเลย เป็นจริงก็ดีเลยอัตโนมัติ
เออเนาะอัตโนมัติอัตโนมัติ
แม่นะนี่แหละ
ไปซื้อหุ้น
อะไร
เอา
ครับ
ขอถ่ายถูก
โอ้
เราก็จะบกไปด้วยกันนะครับ
เป็นคนชิวๆ
ยุ่งกับโบแล้วมาไทย นี่ลองดูสถานเลย
คิวนิวตันเข้า
เข้าไม่ได้
เข้า
ครับ
คิว
การสุดก็ที่ เองโดยอัตโนมัติครับ
รีเลย์ตัวที่หนึ่ง เราจะรีเลย์นะครับ เข้าหน้าสัมผัส
จอเป็นการเข้าวาล์ว
อย่างฟิวหนึ่งนิวตันนะครับเข้าหน้าสัมผัส
เข้าวาล์ว5/2ครับ
รีเลย์หนึ่ง
มีการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต
เข้าหน้าสัมผัส
ไอคิวเลย
การเดียวเข้าหนึ่ง
สามอ่ะ
เทสนะครับ
มีข้าง งานถูก
โอเค
เอ๊ะ
5 7
กันได้
นะครับ
เนี่ยนี่
ครับ
พูดหรอ
1 3 1 3 3 1
ไปหน้าอะไรครับ งานมีเลยที่หน่อย
นิวตันนะครับ
ได้
เข้า
เนี่ยซีเส้นนี่กับพวกเราอย่างบอล
นี่ใคร
เนี่ยของนี่
ไปผิดอีกแล้วไปผิดอีกแล้ว
งานเนี่ยเอาเสียไม่
ควบคุมการ
เออ
ที่
ถ่ายรูปเลยดิเนี่ยหัว ปลูกไปเลยวันมันให้เวลาถ่ายอยู่
มอเตอร์นะครับ
เกียร์มือ
เข้า U1 นะครับ
ขับเองโดยอัตโนมัติ
มีข้อเสร็จหนึ่งเนี่ยท่าน
จากวาล์ว
มีเลยข้อเสร็จหนึ่ง
สอง
Z1 Z2 U1
สายยาวไปไหนเนี่ย
สองสอง
สายยาวไปไหนหมดวะ
5/2
เอาไปตอนเข้ามาเนี่ย
ผมเป็นคนชิวๆ เออพวกผมเป็นคนชิวๆ พวกผมเป็นคนชิวๆพวกผมเข้า
ครับ ตอนนี้เขานี่
นะเอา เพื่อนผมเป็นคน
ก็เหี้ยละ
stop ครับนี่ครับต่อมอเตอร์นะครับ ที่หนึ่งครับ มอเตอร์ที่สองนะติดนะครับต้องกด stop
กินบุหรี่สัญชาติตุ๊กเปีย
กลับทางหมุนครับ ต้องครับ ผมครับ